สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ป๊าด บรรยากาศสวยมากครับ ต้นตาลเรียงกันซาบลาบอยู่ข้างทาง <coughs> ตอนนี้ 10 โมง 12 นาทีครับ เดินทางจากกาฬสินธุ์ อำเภอร่องคำ 187 กิโลครับ มาที่บ้านโคกจาน ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ 187 กิโลนะครับ บ้านโคกจาน หม่องนี้เราเคยมาเล่นดูหลายเทื่อแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีแรกที่ผมเข้ามานะครับ จนถึงปีนี้กลับมาเล่นคือเก่าพี่น้อง นะครับ ก็คือ แต่ว่ามื้อนี้งานน่ะจะอยู่หม่องเก่าหรือเปล่า หรืออยู่หม่องใดนะครับ เหมือนเราเคยมาแล้วมั้ง ปีนี้แหละ จำบ่ได้ว่าช่วงนั้นมันหน้าหนาวบ่วะ ก็จำบ่ได้แล้วล่ะ มันมาเล่นหลายเทื่ออยู่ แต่ก็จำไม่ได้ เอาไปเบิ่งครับข้างหน้า จะเป็นแบบไหนยังไง เหมือนเดิมหรือเปล่า แสดงที่เดิมไหม หรือว่าเล่นตรงไหนนะครับ ผมก็สิไปหม่องเก่าซะก่อน หม่องที่เราเคยเล่นนะครับ ผมสังเกตมายังบ่เห็นนั่นพี่น้องเล่นน้ำสงกรานต์ปานใดครับ แล้วก็คนที่กลับมาบ้านก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ปกตินี่ คนมันจะออกมาข้างหน้าบ้านอิหยังประมาณนี้นะ แบบนั่งกินนั่งหยังกัน แต่นี่คือไม่มีเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย คือจั่งบ่แม่นงานสงกรานต์ เป็นเงียบเหงาจั่งใดบุ เพราะว่าขี่รถข้ามจังหวัดหลายจังหวัดอยู่ครับ มันไม่เห็นใครเล่นสงกรานต์กันเลย มิดจีรีอยู่ ฮอดเทศบาลตำบลโคกจานแล้วนะครับ น่าจะเล่นที่เดิม เออ แม่นอีหลีอะ เล่นหม่องเก่าอีหลีครับ สถานที่เดิมนะครับ นี่กรรชัยมาฮอดแล้วบ่ ตอนนั้นเฮานอนไสน้อ อ๋อ มาถึงแล้ว ตอนนั้นได้ไปอาบน้ำอยู่อั่น ช่วงนั้นฤดูหนาวบ่ เฮามาเล่นครับ ฤดูหนาว วันนี้มาถึงตอนนี้ก็ฤดูร้อนแล้ว ฮ้อนอีหลีครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิตั้งเวทีหม่องใดนี่ แต่ว่ารถห้องน้ำมาแล้วนะครับ ข้างนอกคือเป็นตาฮ้อนแท้ จอดฮ่มซะก่อนตั๊ว หยังสิเกิดขึ้นก็จอดฮ่มซะก่อน หม่องใดน้อ ก็สิบ่ลานพี้บ่ ลานกว้างๆ ครับ จอดฮ่มซะก่อน ตอนนี้ยังไม่เห็นมีอะไรเลย น่าจะงานฟรีมั้ง หรือเก็บบัตรจั่งใดบ่รู้ บ้านโคกจานนี่เพิ่นจ้างเฮาดู๋อีหลี โอ้ ลมวอยๆ ลมร้อนนะครับ สถานที่วันนี้ บ้านตำบลโคกจาน พรุ่งนี้ว่าจะแวะกลับบ้านไปสรงน้ำผู้เฒ่า สรงน้ำผู้เฒ่าแก่ครับ อากาศก็ฮ้อนคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่ามีลมนะครับ มีลม เขาว่ามื้อนี้ระวังฝนฟ้าคะนองนะครับ วันนี้พายุเข้าถึงวันที่ 15 เข้าภาคอีสาน โซนตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แต่ว่ามันกระทบ 20 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานบ้านเฮานะครับ เจอ 20 จังหวัดนะครับ จักจังหวัดใดแน่พี่น้อง แม่นตกก็เล่นคือเก่าพี่น้องนะครับ เพราะว่าเป็นงานเจ้าภาพ แต่ว่ารถห้องน้ำมาแล้วกับร้านค้า เขาว่าลานอเนกประสงค์ก็สิแม่นหม่องนี้ตั๊ว เอ้า พ่อใหญ่กรรชัยลาวทันได้มาฮอด ลาวคือแซงข้อยตวนๆ อยู่ซั่นเด้ ครับ พื้นที่ก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าเราจะนอนตรงไหนดี ตอนนั้นเรานอนไสวะ ตอนนั้นมันอากาศหนาวเนาะ มันก็เลยแบบบ่ต้องสตาร์ทรถ พื้นที่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนั้นมาเขาเจ้าแข่งกีฬา เนี่ยเขาแข่งกีฬาหม่องนี้แหละ แต่ว่าเราได้ตั้งเวทีตรงนี้นะครับ หม่องลานปูนหม่องนี้ แต่ว่ามื้อนี้มาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งว่าสิได้ตั้งฮ้านหม่องใด วันนั้นผมไปอาบน้ำอยู่สนามเด็กเล็กบ้านโคกจาน มีห้องน้ำอยู่นั่น น้ำก็บ่ไหล ให้โต่งอาบเอา โอเค จำได้แล้ว เป็นไปได้จั่งใด พ่อกรรชัยลาวมาช้าเนาะ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ บ่ฮอดแสนนำหมู่เทื่อดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปหลาย ถ่ายพอได้จ่ายนั่นจ่ายนี่ จุนเจือครอบครัวไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะครับ รอพ่อกรรชัยมา พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ